มาแล้วครับทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์คือเก่าครับ อี พี นี้ กำลังที่ทำการนำรถแทรกเตอร์ แอล ห้าสิบ นะครับ ขึ้นรถขนส่งนะครับ เพื่อที่ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ จุดหมายก็คือบ้านเตานะครับ ตำบลบ้านเตา อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิครับ ไปพาเจ้าของงานหาเงินหาคำเด้อเท่าเด้อ โศกโศกมันมันร่ำรวยร่ำรวย เงินล้นบ้านงานล้นมือเด้อ พี่น้องสนใจอยากได้แทรกเตอร์นะครับ ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม หรือที่คูโบต้าชัยภูมิทุกสาขาครับ โอเค เรียบร้อย อุปกรณ์ที่นำไปนะครับก็มีใบมีดดันดินนะครับ กับโรตารี่ตาสร้างครับ ส่วนผ่านไทยเดี๋ยวตามไปที่หลังนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับ ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ เดี๋ยวผมก็สิประกอบหลังคาต่อนะครับ เตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าต่อครับ มื้อนี้บ่ได้ออกข้างนอกครับ มื้อนี้ประจำการอยู่ศูนย์นะครับ มื้อสิพาพี่น้อง ไป ตรวจเช็คทางไหนเดี๋ยวจังค่อยรอลุ้นกันนะครับเนาะคลิปนี้กับประมาณนี้ครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ผมช่างไหมชัยภูมิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ